Samsung Galaxy เอส ยี่สิบหก Series อาจตัดรุ่น เอส ยี่สิบหก รุ่นมาตรฐานออก ถึงแม้ว่า Galaxy เอส ยี่สิบห้า Series ยังไม่ได้เปิดตัวเลย แต่ล่าสุดก็มีรายงานเกี่ยวกับ Galaxy เอส ยี่สิบหก Series ออกมาให้เห็นแล้วนะครับ โดยรายงานฉบับใหม่นี้อาจไม่ค่อยถูกใจสำหรับคนที่ใช้งานมือถือ Galaxy S รุ่นจอเล็กอยู่ พอล่าสุดนี้ iUniverse ได้ออกมาพูดข้อมูลเกี่ยวกับ Samsung นะครับ อาจยกเลิกวางขาย Galaxy เอส ยี่สิบหก รุ่นมาตรฐานออก โดยล่าสุดนี้ iUniverse นะครับ tipster ชื่อดัง ออกมาระบุว่ามือถือเรือธงอย่าง Oppo Find เอ็กซ์ แปด รอบนี้เนี่ยมีการเปิดตัวรุ่นจอเล็กด้วย ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับมือถือแบรนด์จีนที่สามารถทำมือถือเรือธงที่มีจอขนาดเล็กเนี่ยแต่ยัดสเปคแบบจัดเต็มจัดหนักสวนทางกับทาง Apple และ Samsung อย่างมาก แน่นอนนะครับว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยไม่ส่งผลกระทบต่อ Apple มากเท่าไหร่เพราะมีระบบ iOS ค้ำคอเขาอยู่ แต่ฝั่ง Samsung เนี่ยสิเริ่มประสบปัญหาสักพักใหญ่แล้ว ดูจากยอดขาย Galaxy S จอรุ่นเล็กที่หลังๆมานี้นะครับจะสู้ไม่ได้มากนัก และ Galaxy เอส ยี่สิบห้า ที่เปิดตัวต้นปีหน้าเนี่ยก็อาจจะทำยอดขายไม่ดีเท่าที่ควรทำให้มีความเป็นไปได้สูงนะครับว่า Samsung เนี่ยอาจตัดสินใจตัด Galaxy เอส ยี่สิบหก รุ่นพื้นฐานออก เหลือเพียงแค่ตัวพัดกับตัว Ultra เท่านั้น ในขณะที่แท็บเล็ตเรือธงอย่าง Samsung เนี่ย Galaxy Tab เอส สิบ Series เนี่ยก็จะมีแค่ตัวพัดกับตัว Ultra เท่านั้น เดี๋ยวเราต้องมาดูนะครับว่าในอนาคต Galaxy เอส ยี่สิบหก จะถูกตัดตามข่าวลือหรือเปล่าครับ